เอางี้ดีกว่า
ครับ
ผมว่าเดี๋ยวฝากเอาไว้ตอนท้ายดีกว่า
ได้ครับเพราะว่าเจอคนแรกพี่เครียดแล้วอ่ะ
ดีกว่าพี่ <laughs>
ผมล้อเล่น
ไม่เป็นไรครับ
ยินดีครับ
ครับพี่ต้องขอโทษด้วยนะครับ
โอ้ย
ต่อไปใครร้องอะครับ
ไหวจะต่ำเลย
ครับ คือไหว้ครับมันต่ำหรือกูต่ำครับ
ไม่พี่ไหวต่ำพี่ไหวต่ำ
อ๋อโอเคนะครับต่อไปเป็นคิวของใครครับ
ครับพี่
ผมไม่ได้ถามพวกคุณผมถามนักร้อง
ใครไม่รู้แต่เป็นคนที่อายุน้อยที่สุด
ใคร นาน
ใครวะ
ครับ เดี๋ยวแป๊บนึงครับคชาไหวไหม ไหวนะคชาเหมือนน้อยใจอะไรทักอย่างหนึ่งอ่ะคชายืนอย่างนี้ ไม่ส่งให้เราเลยครับ
ผมรู้ทำไมคชาน้อยใจ
ทำไมอ่ะ
พี่ก็ยืนขั้นทำไมล่ะ พี่มายืนกับผม พี่มายืนกับผม
ครับ ครับ พี่อะ
ให้ผมเยอะก็เยอะเถอะ
พี่ก็ อะไร ไอสุดท้ายนั่นอะไร มีอะไรไปโดนเส้นหรือเปล่า อ่ะเดี๋ยวผมมอบหน้าที่พวกคุณแล้วกันครับเพราะว่าผมจะไปกินกระทิงแดงต่อนะครับ เดี๋ยวเชิญพวกน้องๆเขาต่อเลยครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ตอนแรกขอบคุณ
เดี๋ยวเจอกัน
โอ้ยเดี๋ยวมาบอกกันตรงนี้เลยเหรอคนเยอะแยะเนี่ย บอกเดี๋ยวเจอกันเดี๋ยวเต๋าน้อยใจเนี่ยทำไงอ่ะ ไม่ได้เลยไม่ได้เลยบอกตรงนี้แย่เลย
อะไรพี่
มาแล้วมาแล้ว
อะไรนะครับว่าอะไรนะ
โอ้ยไม่ไงบอกว่านายหน้าตาดี เต๋าหน้าตาดี
จริงไหม
ใช่จริงจริงจริง
พี่คิดอะไรผมวะเนี่ย
พี่มีแฟนได้น้อง
เอ้าโห
เดี๋ยวแฟนอะไรรู้ไหม
แฟนอะไรครับ
แฟนคลับไง
ผมมีแต่แฟนเต๋าครับผมนะ เอาเข้าไปเอาเข้าไป
โอ้โหเป็นแฟนตัวเองเว้ย นี่
ครับ
ก่อนจะร้องนะขอเข้าเพลงหน่อย
ได้เลยพี่
ว่าแบบว่าอยากจะบอกว่าเพลงนี้เนี่ย นะ
เลิกเจ้าชู้ยังครับ
จะเลิกก็ชู้แต่ไม่รู้เมื่อไหร่ เดี๋ยวโอ้โหเมื่อกี้กาชวนคุยซะหน่อยแหมห่างกันแป๊บเดียวไม่ได้เลยนะ เวทางเอ้ย เวทางเอ้ย หาเรื่องใส่ตัวแล้วไง <laughs> อันนี้แซวเล่นๆนะไม่เมื่อกี้ก่อนที่จะออกมาแซวเนี่ยผมถามแล้วว่าเฮ้ย แซวได้ไหมแซวได้ไหมฮะแซวได้ไหม แซวได้นะ
เยอะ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 
แต่ว่าไม่มีอะไรลอยมานะ
ชอบชอบ
<laughs> ไม่อยากจะบอกว่า พี่เต๋ากับกระชาเนี่ยเขาเป็นคนที่น่ารัก จริงๆเป็นน้องที่น่ารักมากตอนแรกที่เจอเนี่ยก็เอ๊ะจะเป็นยังไงวะเห็นในบ้านเนี่ย แต่ว่าได้ดูแบบว่า แมนๆนะแต่ละคนก็แมนๆ เอาผมพูดผิดตรงไหนอ่ะ ก็แมนๆก็แบบเฮ้ยออกมาจะแบบว่าเฮ้ยจะแบบเฮ้ยเคารพเราแบบวะ อะไรเงี้ย เฮ้ยพอมาถึงไม่เคารพจริงว่ะ ไม่ใช่เคารพมากเฮ้ยโอ้พี่ตีสวัสดีครับน่ารักมากน่ารักมาก เป็นจริงๆแล้วอ่ะเฮ้ยไม่รุ่นเดียวกันแหม อะไรสวัสดีแล้วล่ะ แต่กระชาเนี่ยจะบอกมีพัฒนาการมากนะครับ ตอนแรกมาแบบ ตอนแรกสังเกตเป็นคนนิ่งๆสักพักพอไปฟังเพลงอยู่คนเดียวนะพอแอบไปฟังอยู่คนเดียวนี้ Exclusive นี่รู้ไม่ต้องบอกใครนะผมบอกกันแค่นี้นะ <laughs> เฮ้ย มาแล้วเว้ย ครับครับพี่ ครับ
ผมจะบอกว่าผมฟังอยู่ครับ
อ๋อครับพี่ ชม เราชมนายตลอดเลย <laughs> มาฟังเพลงดีกว่านะ ทีนี้ก็อยากจะบอกว่า มองเห็นทุกคนแล้วอยากที่จะเลิกเจ้าชู้เลยอ่ะ นะครับลองฟัง